ใกล้เข้าเดือนธันวาแล้ว ตอนนี้ในญี่ปุ่นเขาเตรียมความพร้อมสำหรับเทศกาลคริสต์มาสกันอย่างจริงจังแล้วนะคะ เทศกาลแห่งความสุขที่หลายๆคนรอคอย Jill Stuart เพื่อนรักของเราก็เปิดให้จอง Bloom Lip Candy ประจำเดือนธันวาคมเบอร์ สิบสอง Merry Poinsettia ที่ออกแบบตัวลิปเป็นลิปสีแดงและเขียวเข้ากับธีมคริสต์มาสมากๆเลยค่ะ character ที่มีแพ็กเกจยืนหนึ่งแบบไม่เหมือนใคร ทั้งหรูหราและมีดอก Poinsettia ที่หมายถึงความน่ารักสดใสและการเฉลิมฉลอง ทาแล้วได้ลุคสีแดงเบอร์รี่แวววาว เพราะมีส่วนผสมของ Blooming Glow Pearl เพื่อความเปล่งประกาย shimmer สวยมาก ยังมี Moisturizer ช่วยบำรุงริมฝีปาก ทาแล้วปากดูอวบอิ่ม สุขภาพดีและดูเป็นธรรมชาติ เหมาะกับเทศกาลเฉลิมฉลองอย่างวันคริสต์มาสสุดๆ สมกับเป็นลิปประจำเดือนธันวาคมเลย และแน่นอนว่าเดือนนี้ก็ยังมี Birthday Flower Set ที่จับคู่ Bloom Lip Candy และเจลทาเล็บ สีแดงทับทิมเข้ากับชุดซานต้าเลยนะคะ ติดทนแวววาวสวยงาม มีกลิ่นหอมอ่อนๆ แถมยังช่วยบำรุงเล็บด้วย สินค้ามีจำนวนจำกัด มีขายเดือนต่อเดือนเท่านั้น สั่งจองวันนี้รอรับสินค้าได้เลย